ไม่แน่ใจว่าพม่าจะวางยาคนไทยหรือยังไงนะมีการพบว่าเจอสารหนูกับสารตะกั่วในแม่น้ำกกเกินมาตรฐานจำนวนมากครับ จากพม่านี่แหละที่ไหลมาสู่ประเทศไทยเขาก็เตือนเลยว่าห้ามใช้น้ำเด็ดขาด แล้วสายน้ำก็คือชีวิตไม่รู้ว่าชาวบ้านคนไทยนี่ใช้กันไปเท่าไหร่กันแล้วบ้างไม่แน่ใจนะ รองเท้านันยางรองเท้าไทยแท้ใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต เมื่อวันที่ 5 เมษายนครับนายบุญส่งที่เขาเป็นนายอำเภอเมืองเชียงรายเนี่ยได้ออกหนังสือแบบว่าด่วนที่สุดเลย เป็นแบบแจ้งเตือนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ที่เขาติดกับแม่น้ำกกเกี่ยวกับการที่ไปตรวจพบการปนเปื้อนสารโลหะหนักในน้ำก็คือสารหนูพวกนี้สารตะกั่ว ซึ่งน้ำสายนี้นะก็คือมาจากพม่าก่อนแล้วก็เข้ามาสู่แม่อาย ไม่รู้ว่าเขามีโรงงานทำอะไรกันหรือเปล่าอยู่แถวๆนั้น ตามหนังสือแจ้งนะระบุมาว่าจากกรณีแม่น้ำกกในพื้นที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ มีสีขุ่นผิดปกติทีนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบ เก็บตัวอย่างน้ำผิวดินเพื่อที่จะวิเคราะห์คุณภาพน้ำตามมาตรฐาน ผลจากการตรวจวัดจากสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่1นะที่เชียงใหม่สิ่งที่เจอ มีสารโลหะหนักจำพวกสารหนูสารไซยาไนด์ในน้ำนี่เกินค่ามาตรฐานก็คือเป็นอันตรายต่อชีวิตแล้ว ทีนี้ทางแพทย์หญิงอัมพรเขาเป็นอธิบดีกรมอนามัยเขาบอกว่าการปนเปื้อนดังกล่าวนี้อาจจะทำให้ผู้ที่ใช้น้ำเพื่ออุปโภคบริโภค ได้รับผลกระทบทางสุขภาพอย่างเช่นผื่นคันท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็เสี่ยงต่อการสะสมสารพิษในระยะยาว อาจจะก่อให้เกิดโรคมะเร็งผิวหนังและโรคระบบประสาท แต่ถึงแม้ว่าแม่น้ำกกนี้จะปนเปื้อนแต่น้ำประปาในพื้นที่ก็ยังปลอดภัยอยู่อันนี้จากประปาส่วนภูมิภาคแล้วก็ระบบประปาภูเขาที่เขาผ่านการตรวจคุณภาพแล้ว เขาก็เลยอยากเตือนให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำจากแม่น้ำกกโดยตรงหรือการทำกิจกรรมทางน้ำในช่วงนี้หากว่าไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เนี่ยให้ชำระล้างร่างกายด้วยน้ำสะอาดทุกครั้งอ้าว ก็คือถ้าไปโดนน้ำที่แม่น้ำกกแล้วนะก็ต้องมาใช้น้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งเพราะงั้นถ้าไม่จำเป็นก็ใช้น้ำแถวในบ้านอย่างเดียวดีกว่า เพื่อไม่ให้เข้าสู่ทางอาหารแล้วก็น้ำดื่มกับร่างกายของเราเผื่อเข้าปาก แล้วยิ่งจะสงกรานต์แล้วด้วยจะเกิดอะไรขึ้นทีนี้กลุ่มเสี่ยงอย่างเด็กเล็กหญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุเนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงเลยเพราะว่าอันตรายต่อคนเหล่านี้จริงๆต้องระวังเป็นพิเศษ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีการเผลอไปบริโภคหรือว่าสัมผัสน้ำโดยตรงแล้วมีอาการผิดปกติอย่างเช่นผื่นคันเวียนหัวคลื่นไส้อ้วกอะไรอย่างนี้ มีอาการทางประสาทกับกล้ามเนื้อซึมชักนอนไม่หลับท้องเสีย รีบพบแพทย์แถวนั้นทันทีเพราะว่าเขามีการเตรียมแบบว่าคุยดีลกับทางแพทย์ไว้แล้วว่าอาการจะต้องมาประมาณนี้ แต่ปริมาณสารพิษต้องเยอะขนาดไหนถึงได้เปลี่ยนสีแม่น้ำให้กลายเป็นสีขุ่นได้ทั้งสายแบบนี้เลย ทีนี้ชาวบ้านคนที่เขาอยู่แถวนั้นนะเขาบอกว่า ผมเป็นชาวบ้านแถวนั้นครับ โดนทั้งสภาพอากาศที่มีฝุ่น PM แม่น้ำที่ใช้ก็มีสารหนู สารเคมีอันตรายอีก ชาวบ้านจะอยู่กันลำบากแล้วครับ วอนทางรัฐที่เกี่ยวข้องมาช่วยชาวบ้านหน่อยครับ อีกคนก็บอกว่าว้าแดงจีนเทาก็ทำเหมืองริมแม่น้ำในเขตพม่า ถ้าดูจาก Google น่ะ น้ำมันจะขุ่นตั้งแต่จุดนั้นตรงนั้นเป็นต้นมาเลย ถ้าเป็นในอิสราเอลนะ โรงงานนี้ไม่เหลือแล้ว คนต่อมาเขาบอกว่าสำหรับประชาชนอย่างเราเรื่องนี้มันเร่งด่วนกว่าคาสิโนใช่หรือเปล่า อยู่ยากแล้วช่วงนี้สงสารพี่น้องเชียงราย คนต่อมาบอกว่าไม่นานมาเนี่ยก็เคยไปเที่ยวอยู่น้ำใสนะไม่เหม็นคาวแต่ตอนนี้ขุ่นมาก ห้ามเอาปลาในนี้มากินเด็ดขาดโคตรอันตราย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงด้วยเพราะว่าต้นน้ำอยู่นู่น ได้แต่เตือนฝั่งไทยอย่างเดียวว่าห้ามใช้น้ำในแม่น้ำแย่จัง ความเห็นต่อมาเขาบอกว่าแม่น้ำกกไหลผ่านกลางจังหวัดเชียงราย ผู้คนมากมายใช้ชีวิตยึดโยงกับแม่น้ำสายนี้ไม่ว่าจะเก็บผักหาปลาเพาะปลูก รัฐบาลช่วยทำอะไรสักอย่างเถอะ อีกคนก็แม่น้ำสำคัญต่อชีวิตนะ แล้วปูปลากุ้งหอยอาหารคนหัวจะปวด มนุษย์ทำลายกันเองแท้ๆ ปัญหามากมายอยู่ยากขึ้นทุกวันเลย จะใช้น้ำปลูกผักก็ไม่ได้แล้วทีนี้ อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนหนึ่งครับ ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ